สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกับ Triple M นะครับผม โอเคครับวันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่ UFA G2N นะครับผมโอเคครับก็ถ้าใครมีปัญหาสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคุณผู้ชมนะก็สามารถทำตามที่แอดมินเขาได้บอกไว้เลยนะครับโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็วันนี้เราจะเล่นเกมอะไรในค่ายไหนก็ไปดูกันเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เข้ามาที่หน้าเกมของ Prosperity Lion นะคุณผู้ชมนะในค่ายของ PG นะครับ โอเคมาดูตารางการจ่ายกันเลยดีกว่านะ นี่Y ก็เขียนเป็น Y แล้วก็สัญลักษณ์การจ่ายก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคมีบอล feature น่าจะสุ่มให้เรานะครับ และนี่ก็จะเป็น feature สิงโตนะฮะ โอเค Lion Dance โอ้ก็คือจะเต้นไปเรื่อยๆนะครับก็คือจะกระโดด ไปตามนี้แล้วก็ให้ Y นะครับมีทั้งหมด9รายจ่ายเองนะสำหรับเกมนี้มาวันนี้พกทุนมา 1,000 นะครับผม พกทุนมา 1,000 ดูซิว่าเราจะ bet ตาละเท่าไหร่ดี27แล้วกันนะคุณผู้ชมนะไปเลย นะครับ bet ตาละ27ของเรานะ ไง เราไม่ได้เลือกนะเรามันสุ่มให้นะครับโอเค135นะคุณผู้ชมนะ โอ้90เลยครับผมมาทุน 1,000 วันนี้เราขอแค่กำไร500นะคุณผู้ชมนะ เฮ้ย อู้ โอเค โอ้สิงโตเป็น Lion Dance feature นะครับผม โอ้โห mega win เราได้กำไรแล้ว500คุณผู้ชม โอเคเกมนี้เป็นประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอ้โห feature มาทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องสวัสดีครับ